อ่าลิเบอรี่เราไม่กดแล้วกันเราจะไปกดที่เบิร์กแคมแล้วนะหนึ่ง สอง สาม สี่สูตรราชาแห่งเกลือครับบอกคนอื่นแตกตัวเองกดไม่แตกฮะ เดี๋ยวได้รู้เลยฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สวยบอเนาะ โอ้ยดอกแรก โอ้ยดอกแรก ดอกแรก ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมไม่ได้ตั้งใจฮะ ผมขอโทษฮะผมขอโทษ ผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ โอ้
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
เพจเจนันเกมมิ่งรับเติมเกม eFootball เติมถูกเติมไวแบบ high speed เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้บริการได้ทั้ง iOS และ Android มีซื้อขาย ไอ ดี eFootball ด้วย ครบเครื่องสุดในไทยแล้วจริงๆ และยังมีสินค้าบริการเกมอื่นๆอีกด้วย สนใจติดต่อไปที่เพจเจนันเกมมิ่งได้เลย เพจแท้คนติดตามเป็นแสน ลิงก์เพจเจนันเกมมิ่งอยู่ใต้คลิปแล้วเด้อ มาวันนี้อยู่กับ eFootball สองพันยี่สิบสี่ ครับผมในเวอร์ชันของ mobile ครับกับการเปิดแพ็ค European Club Attacking นะครับเป็นแพ็ค Epic ครับผมนำโดยฟรองก์ลิบลี่ตัวใหม่ครับ แล้วก็พ่อใหญ่เหลือบนะครับอ่าไม่ใช่ครับเป็นดีดีเยด็อกบาร์นะครับผมแล้วก็เดนิสเบิร์กแคมป์นะครับ แล้วกดเบิร์กแคมป์เหมือนเดิมดีกว่าวะเออมันจะได้หมานเหมือนเดิมฮะหนึ่ง ลองสี่สี่สี่ใหม่นะสี่สี่ดอกแรกแตกนะสอง สาม สี่ อีกครั้งฮะ สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สูตรไม่มีอยู่จริงครับจานใช่เออ ใช่เหรอ โอ้อีกแล้วทีซีซีเบอร์แคมป์อีกแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ผมขอโทษ ผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจโอ้ โอ้ก็มาดิ เป็นไง สี่สี่สี่เบิร์กแคมป์แตกสองอ่ะเป็นไงเป็นไงเออใหญ่เว้าใหญ่เว้า ครั้งหนึ่งครับสี่สี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ฮะ โอ้ย โอ้ผิดสี อู้ผิดสีอะ โอ้นึกว่ามาอีกแล้วถ้ามาอีกนี่โอ้เวอร์ไปแล้ววันเนี้ยใครก็ไม่รู้เนี่ย ผู้ใดเนี่ยเจ้าคือผู้ใด เอาใหม่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็บไม่จำต้องซ้ำอีก โอ้แม่งดับทุกรอบจริง โอ้แม่งดับทุกรอบจริงว่ะ อีกจานห้า โอ้โหแม่งดับทุกรอบจริงว่ะ ของแท้ว่ะ ดับทุกรอบนะ มึงไม่ดับ กูนี่แหละดับ ทองกูนี่แหละดับหนึ่ง สองสามสี่ ฮู
เหยียบเบรกคิดถึงเหีย ก้าวเกียร์คิดถึงเธอ
เฮ้ยมันดับทุกรอบจริงอะ ไม่มีไม่ดับเลยนะสี่สี่สี่อะ โอ้มันล่อดิผมว่ามันล่อแล้ว มันล่อซื้อเราแล้ว เฮ้ยได้สามตัวเลยนะ ฮัลโหลได้สามเลยนะเอาว่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ปิดตาเปิดเลยอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เราก็เท่ซะด้วยใช่ทีก็ลำบากเอาว้าวุ่นเลย
ขอโทษนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มาแล้วมาแล้วลิบลี่เดี๋ยว ทำไมต้องมีคนถามว่าต้องดีใจด้วยเหรอ เฮ้ย ต้องดีใจดิไม่ได้เหมาอ่ะปกติเหมาอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ก็ต้องดีใจดิปกติเหมาอ่ะ
มีอีกไหมไอ้งามไส้
โอ้ยังปั่นโอเคครับผลประกอบการนะผมสามตัวนะวันนี้ก็ เปิดไปทั้งหมด หนึ่งหมื่น คอยนะประมาณ หนึ่งหมื่น คอยนะตีกลมๆไปเลย หนึ่งหมื่น คอยนะผม ได้มาครบนะครับลิเบอรี่ด็อกบาร์แล้วก็เบิร์กแคมป์นะครับผม คุ้มไม่คุ้มคิดดูเองครับ